สวัสดีครับผม วันนี้มาอยู่กับที่โรงเรียนศรีวิทยาครับกับ vlog นี้ไม่มีชื่อ EP ที่ EP 5ครับผม เราจะไปเข้าค่ายที่ภูเขางามรีสอร์ทจังหวัดนครนายกครับ
ความเด็ดของงานนี้คือมีงาน prom ใส่ชุดสูทผู้หญิงใส่ชุดเดรส
กำลังหิวเลย
เราไปถึงเราไปจะโดน แล้วเขา
ดูหน้าบูด
เราจะไปฟังพระสวดแล้วก็ไปฟังเขาบรรยายเรื่องการทำงาน แล้วก็ไปเจอกับทหาร แล้วพอเสร็จปุ๊บเราก็จะไปงาน prom ซึ่งเราจะแบบแค่แบบตัวหล่อๆ จิบน้ำแล้วก็ไปทำเหี้ยอะไร ดูยืนดูคนอื่นเขา
บางคนก็ตัดสูทแบบ5,000 6,000นะ ของเราเท่าไหร่นะ200เราเลยไปสู้เขาได้เนี่ยนี่เป็นคลิปเป็นคลิป
ตรงรถมาจอด คือตอนแรกมันถนนมี
Who's that Pokemon?
ขับไล่คันหลังนะ
สัตว์มึงต้องเห็นมาเว้ย
ที่ ภูเขางามรีสอร์ทครับผม
จะเข้าหอประชุมนะครับตอนนี้
ที่นี่แม่งดูหรูมากๆเลยอ่ะแบบ
กูอีกไอ้สัสตอนนี้เราจะเข้านี่เอาแบบถ่ายที่ไหน
จ้างไปเป็นบัวเนี่ย
ครับ ตอนนี้นะครับเราจะ ตอนนี้เราครับเราจะเข้าหอประชุม
คุณเป็นใครฮะ
แอดมินเพจครับหมาครับ
อ้าวเชี่ย
ยามชราต้องคอยดูแล สอนต้องเชื่อซะก่อน ขี้เกียจเนี่ย อย่าไปให้ราคามันมาก
วิธีการปฏิบัติครับถ้าพี่พูดคำว่าสอให้น้องจับมือเพื่อนที่อยู่ด้านข้าง
ไม่ทันแล้ว
แต่ ขับรถแต่วิ่งไปวิ่งมาประเมินแต่ ขับรถแต่วิ่งไปวิ่งมา
ไปกินข้าวเลยครับเพิ่งสันทนาการเสร็จเราต้องไปกินภาพมันจะชัดขึ้นนะฮะเพราะว่าเราได้โทรศัพท์ของไอ้นี่นะฮะมาเป็นสปอนเซอร์ โอเค
ขึ้นมาเที่ยวยังไงตอนนี้เราก็ถึงเวลาพักอาหารกลางวันแล้วนะครับผมและอาหารกลางวันนะครับ เป็นบุฟเฟ่ต์ครับโอ้โหคือจะมีที่ไหนอีกแบบกินอาหารกลางวันบุฟเฟ่ต์ อร่อย อร่อย
ไปไทยอ่ะ
เป็นไงครับ
อร่อย อร่อย
กำลังจะเข้าที่พักแล้ว
เดี๋ยวเรามารีวิวห้องกันนะครับว่าเป็นยังไง
ต้าเราไปไหนวะ
ก็กำลังจะไปเข้าที่พักนะครับ ตอนนี้เขาให้ส่งตัวแทนหนึ่งคนไปรับกุญแจก่อนครับ เดี๋ยวเจอกันครับผม
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเอากุญแจนะครับเพื่อจะไปเข้าห้อง
เดี๋ยวเราจะไปรีวิวห้องกันนะ ตึกเดียวกันไหนกุญแจแล้วครับ
เดียวกันด้วย
ไปคนเยอะคนเยอะ
นี่นะครับเราจะ เข้าที่พักกันแล้ว รถ
เฮ้ยนี่นะที่นี่มีรถกอล์ฟไปด้วยเราเดินไปที่พักนะครับผม
เราอะไรนะบรรยากาศนะครับตรงนี้
นี่ผมถ่ายบรรยากาศให้ดูที่บ้านเราเหรอ เฮ้ยเอาเฮ้ยเอา
แจวดิ
เอาบ้านเดียวสนุกแล้ว
บ้านเดียวกันก็สนุกดีวะเอาเฮีย
โอ้ยว่าอยู่คนละหลังแม่งคนละก้าว
บอกเลยว่าเราโชคดีมาก
ไหนขอรีวิวห้องหน่อย
ก็
มีแอร์หนึ่งตัว
เอ้ยสวยสุด
นี่คือห้องน้ำ
นี่พิธีกรเรา
สุดยอดเลย
เราจะมารีวิวหลังโบนะว่าความที่นี่แรงไม่แรงนะครับ
เย็นปะ โอเค ผมจะรีวิวสิ่งที่สำคัญที่สุดในการมาทุกเที่ยวทุกที่นะฮะ
นี่ครับ สายฉีดตูดนะครับที่นี่มีสายฉีดตูดนะครับพี่น้อง
โอ้โห ดาทะลุ
ฮาโซโล
เฮ้ย
ห้องน้ำที่นี่ดีนะแต่กูผ่านเลยมีสายฉีดตูด
ใช้ฉีด
นี่เตียงห้องทำ สุดยอด
ทุกคนครับ
เฮ้ย
แชร์ของอาบน้ำมัน
กูมีแป้งแล้วหนึ่งมีแป้ง
แย่งกูพูดกับ
เอาไป
ก็นี่ไงกูมีแป้งไงก็แชร์กันไง
แล้วพี่โอมีอะไรบ้างอ่ะ
มีแปรงสีฟันแชร์ปะล่ะ
เอามาแชร์แปรงสีฟัน
ขอที่รีไพ่หน่อยครับ ขอที่รีไพ่หน่อยครับ ใครมาใส่เนี่ย อะไรนะ
เกย์เลย เฮียอะไรวะเนี่ยโคตรเกย์เลย ไม่อาบน้ำอีกเหรอ
เอาของออกทำไมอ่ะ
โอ้ยเช่
แม่คุกเข่ากลับตีน
<laughs>
ไปเพื่อน
ไปไหน
ไปเลยฮะ มึงใส่กางเกง มึงใส่กางเกง
นี่ไข่ลูกเขยไหม
Take me out วันเสาร์นี้พบกับชายหนุ่มผู้เป็นโสดมา2 เดือน
มึงเป็นนันเน็กเหรอ
มึงเป็นนันเน็กเล่นมาสอนอายุจริง
มาแล้ว
เฮ้ยเทวดาเทวดาชุดขาว สแกนหน่อย
คือผมอยากจะโม้ครับผมเรียกลิมูซีนมาเมื่อกี้ก็มารับทุกคนไป
ได้ข่าวแล้วนั่งรถกอล์ฟ
เกิดชื่อเรียกผมต้องไว้อะไร
อย่าไปตาย
อ๋อ ครับ ยอดครับ
โอ้โห
Tried to keep her for a little while. She liked the speed, but it made her go crazy. I tried to race her for another mile. I held her hand when she started to sway. Told her joke to try to make her smile. And we should chill, but she said no way. It's hard to know who can last when you're speeding, baby.
It's hard to explain. Those days were insane. But that's when we started climbing up, up on the roof.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เราอยู่ที่งานพรมนะคะ บรรยากาศงานก็คือวุ่นวายมาก ทุกคนก็คือเหมือนว่าจัดเต็มมาก เหมือนที่นี่ไม่ใช่นครนายก เหมือนอยู่กรุงเทพเลยแบกกันมา
งานนี้ครับเป็นงานพรอมที่ได้จัดขึ้นในค่ายของพวกเรานะครับ จริงๆแล้วมันคือค่ายคุณธรรมนะครับ แต่วันนี้อาจารย์ของเรานะครับได้เสนอแนะสิ่งสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งดีมากครับนั่นก็คืองานพรอมนะครับทำให้พวกเราได้มาใส่สูทสีแดงๆยืนอยู่ตรงนี้ ใส่สูทสวยงามกันมากมาย
ค่ำคืนนี้นะครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ค่ำคืนค่ำคืนที่
In the fast lane, baby. I just wanna live in the fast lane, baby. Even when the world's gone crazy, I just wanna live in the fast lane, baby. Every time we look down, it seems like a ghost town. But that's when we started climbing up, up off the roof. Wrap it up in cellophane. Wait for the neighbors to complain. Until they asked us all up to quiet down.
เรากลับมาบ้านแล้วทุกคน มันเริ่มหยิบกางเกงตรงนู้นให้กูหน่อยดิ
ได้แป๊บนึง กางเกงมึงตรงไหนวะ
ไอ้เหี้ยกางเกงกูแม่งไอ้สัตว์ไอ้ที่ใครเอากางเกงกูไปวะไอ้เหี้ยเอ้ย
ไหนวะกูไม่เห็นเลย
อะไรไม่ได้แดกอะไร ไม่ได้แดกอะไรเหี้ย
ไฟแม่ง
เวลคัมทูอะไร
ไอ้เหี้ยมันเจองูเขียวก็น่าสงสารแล้วไอ้เหี้ยมันจะ
วิเจ็บตีนนะ ตอนนี้เวลา 2:00 นะครับ เราต้องไปถึงหอประชุมตอน 6 โมง ซึ่งตอนนี้เพิ่งนอน เพื่อนๆหลับไปห้องนี้3 คนนะ ผีผ้าห่ม โอ้แล้วก็นี่ ยินดีต้อนรับครับเวลา 6 โมงเช้า กินข้าวต้มกันดีกว่าข้าวเช้า ของกินมีอะไรบ้างวะอุ้ม ไส้กรอกไส้กรอกแล้วก็ไส้กรอก
โอ้โห กูบอกแล้ว
ไอ้แต้งของวันนี้มีอะไรบ้างวะ
นี่มันจะแบ่งเป็นโซนเว้ยอาหารฝรั่งหน่อยขนมปังฝั่งเนี้ยข้าวผัดฝั่งข้างนอกก็จะเป็นพวก พวกคอนโกแล้วก็
ตรงนี้มี
ตรงนี้ก็มี
ตีนไม่แดก
โอ้เชิด
เก็บ
หยิบไหมพี่
กินเหมือนชาบู
แดกหรือยัดเนี่ย
ชอบทางขวา
ตอนนี้เราจะไปที่ ค่ายของเศรษฐกิจพอเพียงนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้กันว่าที่ไหนเดี๋ยวผมจะไปรีวิวให้ดูนะครับไม่รู้ว่าแบตกล้องไหวไหมเดี๋ยวใช้แบตโทรศัพท์ ครับ
เข้าสู่ช่วงสาระนะครับ
ช่วงสาระกับนายโอนะ
อันนี้บอกไว้ว่า ห้ามชักข้างในนะครับมันเป็นรูป ห้ามโยก
เดี๋ยวเขาหมายถึงว่าอันนี้พนักพิงมันโยกได้
อันนี้บอกว่าให้เอาไวน์มากินได้นะ
ไม่ใช่เขาบอกว่าเอาน้ำมากินได้
ข้างในบอกว่ามีช้อนส้อมจานบริการข้างในด้วย
ไม่ถึงกินอาหารได้
อันนี้บอกว่ามีไข่สั่นให้เนี่ย
คาราโอเกะ
อ๋ออันนี้บอกว่าแถมโดนัทให้ด้วยดี
หมายถึงวีดี
อันนี้บอกว่าห้ามแทงสนุกในนี้นะครับ
no smoking ไงใช่ไหม
อันนี้บอกว่าอย่าเอายาไว้ที่ร้อนนะเดี๋ยวจะเสีย
อันนี้คืออะไรวะ
นี่แดดเนี่ยอันนี้ยาเม็ดยา ยัง
ขึ้นไปแล้ว
<laughs>
สวัสดีครับเราอยู่กับพิพิธภัณฑ์การเกษตรเฉลิมพระเกียรติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับ
ยังไม่ได้เข้าไปในงานเลยตอนนี้
หาอะไรกินก่อนแล้วเราค่อยเข้าไปงานเพราะตอนนี้คนเยอะมากเจอเพื่อน
อ้าวกลับมาช่วงสาระอีกรอบนะครับ
อันนี้บอกว่า คนธรรมดาเนี่ยเขาไม่ได้ต้องเป็นคนที่ตูดใหญ่
ทำไม
ก็คนพิการไหมล่ะ
คนพิการ มาดูข้างในกัน ก็อย่างที่เรารับชมนะฮะว่าในข้างในมีอะไรบ้างผมขอเป็นภาพอินเสิร์ตนะฮะเพราะว่าผมพูดในนั้นไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่
มันไม่มาใกล้เว้ยเพราะว่ามันกลัว
แต่ผมว่านะฮะอาหารปลาเขาอร่อยเลย
ทำปลาดุกนี่แม่งไม่เสียตังค์เนี่ย
ทำไมอ่ะ
ปลาดุกฟรีเฮ้ยปลาดุกฟูเฮ้ยหิวเลยโอ้ยสักตัวไหมปลาดุกฟู
ตาไก่ก่อน
โอเค
ให้ไก่มันร้อนๆไง ช่วยด้วยครับโจรขโมยไก่
อย่าลืมกดไลค์ Subscribe ตรง
อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่าง
นี่
แล้วเป็นไง
บ๊ายบาย
คนมันก็จะเศร้ามันก็คงจะเศร้า กินได้แค่น้ำเปล่าเพราะไม่แดกเหล้าตอนนี้เย็นวันศุกร์ตอนนี้ทีก็วันเสาร์ทำได้แค่เพียงแค่นั่งเหงาอยู่ตรงนั้นอยู่คนเดียวเมื่อก่อนมีเธอแต่ตอนนี้ไม่โคตรเปรี้ยวเวลาที่มีเธอฉันรู้สึกโคตรเปรี้ยวแต่พอจะจากไปฉันรู้สึกโดดเดี่ยว
เธอมาให้ความหวังมันว่าฉันได้ไปต่อคุยกับเธอแทบตายแต่เธอบอกให้นั่งรอแล้วพอเธอหายไป what everything for แต่พอฉันตัดใจเธอบอกให้ฉันรอกลับมาร้องขอกับสิ่งที่เธอหวังแต่นี่ความจริงมันไม่ใช่ในหนังถ้าฉันไม่ออกไปฉันจะเจ็บอยู่อย่างนั้นจะจากออกได้ยังไงก็เธอทำอยู่อย่างนั้นที่นั้นมาหายไป ใครกันที่นั้นมาหายไป ใครกันที่นั้นมาหายไป
Ay, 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 ay.